สวัสดีครับทุกคนครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเกี่ยวกับคลิปความรู้ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการอัปเดต ในวันนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 12 ครับอัปเดตเกี่ยวกับ PC 2.0 นะครับใครเล่น PC ก็น่าจะรู้ดีว่ามันจะมีอัปเดตบ่อยกว่า APK หน่อยนะครับ เนื้อหาของเราในวันนี้ก็จะมี 2 อย่างครับ หนึ่งเลยเกี่ยวกับ Font ครับ Font ต่างๆ แล้วก็ 2 เลือดยานพาหนะครับสามารถปรับแก้อะไรเพิ่มเติมได้ มาดูกันว่า เราจะดูกันอย่างแรกก็คือแชทไป เปิดแชทขึ้นมาครับกดทีนะแล้วก็ดูครับฟันเฟืองตรงนี้ตั้งค่า ดูขนาดกันก่อนเลยขนาดเนี่ยจะมีหลากหลายมากขึ้นมีให้ปรับเยอะแยะมากมายครับตั้งแต่8 8คือเล็กสุด8 20แล้วก็มีอะไร12นี่14 16 18ก็จะไล่ขนาดจนถึง36นี่คือใหญ่สุดนะครับสำหรับผมตอนนี้ก็คือการปรับ22นี่น่าจะพอดีสุดละ อันนี้คือ มีการแก้ไข Font ในหน้าต่างแชทนะ แล้วก็มีการอัปเดตการโหลด Font ให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ มาดูส่วนต่อไปครับของ HP ยานพาหนะรถครับ ตอนนี้เนี่ย HP ยานพาหนะรถเนี่ยจะมีแยกอยู่2หมวดครับมากด F1 ก่อนเลย แล้วก็มาที่กราฟิกการมองเห็นครับ การตั้งค่าทั่วไป นี่ปุ่มนี้ครับ แสดงเลือดยานพาหนะโดยรอบนี่ แล้วก็กดมาอีกทีหนึ่งครับตั้งค่าแสดงเลือดยานพาหนะ มันจะขึ้นมาเลยว่ามี มอเตอร์ไซค์และจักรยาน ยานพาหนะทั่วไป มาดูแรกครับมอเตอร์ไซค์และจักรยานนะ ปรับความสูงก่อนเลยอันนี้ผมปรับละความสูงประมาณนี้นี่ เห็นไหม มันจะไม่เห็นว่ะผม ปรับกล้องให้ดูแล้วกันนะ โอเคผมปรับกล้องให้ดูนะ อ่ะประมาณนี้ นี่ เราปรับกล้องให้ดูกันจะชัดเลยครับนี่ อันนี้ความสูงนะครับนี่ปรับขึ้นลงได้ แล้วก็มีการปรับขนาดเพิ่มเข้ามาครับนี่ อันนี้ใหญ่สุดคือ32นะ หรือจะเอาเล็กๆก็ได้แล้วแต่ตามความชอบนะครับ อ่ะมาดูของยานพาหนะก็คือ ยานพาหนะทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกรถสี่ล้อขึ้นไปครับดูความสูงกันนะนี่ปรับขึ้นได้เหมือนเดิม เหมือนกันเลยแล้วก็ปรับขนาดได้ด้วย นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวปุ๊บออกจากมุมกล้องครับ เห็นไหม คือสามารถปรับแยกระหว่าง จักรยานและมอไซค์แล้วก็ รถใหญ่สี่ล้อขึ้นไปเนี่ยก็จะมีการปรับแยกด้วยกันได้ เพื่อความสะดวกสบายเผื่อใครอยากดูตัวเลขที่มันแบบ มีการชัดเจนขึ้นเนาะ ปรับแก้ได้ ก็อัปเดตก็มีเพียงแค่นี้ครับไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหมผมทำแบบรีบๆในคลิปนี้เพราะว่าผมจะรีบไปธุระทำแบบรีบจัดนะ แล้วก็ลาไปก่อนครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ไปแล้วนะไปแล้วเด้ออย่าลืมชวนเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ทำให้คนดูได้ฟันนะจ๊ะ
เฮ้ย แล้วผมจะพาไปดูอะไรเนี่ย ไปหรือยังเนี่ยผีกระสือเนี่ยแถวนี้ ไปแล้วนะ
ลูกค้าคนแรกครับลูกค้าคนแรก
หมอครับ
ไปออกเวรนี้
หมอครับ
ครับ
ทำไมถึงถือร่มครับ
อะไรนะคะ
ทำไมถึงถือร่มครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เป็นพระครับ
ดีมาก
ก็ถือบาตรจะเป็นพระครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
แอดมาถามหนูแล้วแอดก็วิ่งหนี
ไม่ใช่แอดครับ ไม่ใช่ครับ
หนูจำชื่อได้ครับและทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่